ดื่มผิดชีวิตเปลี่ยน ดื่มน้ำมะพร้าวอย่างไรให้เหมาะสมไปรู้จักกันเลยครับ น้ำมะพร้าวเป็นเครื่องดื่มแบบธรรมชาติ ที่สามารถช่วยทำให้เรานั้นรู้สึกสดชื่น และแก้กระหายน้ำได้ แต่คุณจะทราบไหมว่าน้ำมะพร้าวนั้นมีทั้งประโยชน์และโทษเช่นเดียวกันครับ ถ้าหากคุณดื่มอย่างไม่ถูกต้องไม่เหมาะสม ก็สามารถเป็นโทษกับคุณได้ เริ่มต้นจากบุคคล 3 กลุ่มนี้ครับ ที่ไม่ควรดื่มน้ำมะพร้าวเป็นเด็ดขาด กลุ่มบุคคลกลุ่มแรกครับ ผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับโรคไตสำหรับผู้ที่เป็นโรคไตนั้นจะมีการขับปัสสาวะที่เพิ่มมากยิ่งขึ้น ซึ่งจะส่งผลเสียต่อการดูแลสุขภาพโดยรวมครับ เพราะฉะนั้นไม่ควร 2 ครับ ผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องน้ำตาลและโรคเบาหวาน จะทำให้ควบคุมระดับน้ำตาลได้ยากยิ่งขึ้น ไม่ควรดื่มครับ และ 3 ผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องโรคหัวใจครับ อาจจะทำให้มีอาการหัวใจเต้นผิดจังหวะก็สามารถเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นถ้าหากคุณมีปัญหาเกี่ยวกับโรคเหล่านี้อยู่ในร่างกาย ก็ขอแนะนำนะครับว่าคุณนั้นไม่ควรดื่ม และควรที่จะหลีกเลี่ยงเพื่อประโยชน์ของตัวของคุณเองครับ เอาละครับ คราวนี้เราไปรู้จักกับประโยชน์ของน้ำมะพร้าวกันบ้าง 1. ครับ ช่วยดับพิษร้อนในร่างกายได้ 2. มีสารต่อต้านอนุมูลอิสระที่สูงครับ ช่วยชะลอวัย 3. ครับ ช่วยลดอาการขาดน้ำ 4. ครับ ช่วยเพิ่มคอลลาเจนให้กับผิว ทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งและสดใส 5. ครับ สามารถช่วยป้องกันเบาหวานได้ ถ้าหากคุณยังไม่มีปัญหาเรื่องเบาหวานสามารถดื่มได้ครับ 6. ครับ บำรุงระบบประสาทและสมอง 7. ครับ ปรับระบบฮอร์โมนในร่างกายของผู้หญิง 8. ครับ มีส่วนช่วยทางอ้อมในการบำรุงสุขภาพทางเพศ 9. ครับ สามารถช่วยบรรเทาอาการอาเจียนได้ด้วยครับ เมื่อบีบใส่มะนาวและดื่มเป็นประจำ รูปแบบและข้อมูลทั้งหมดเหล่านี้ เป็นข้อมูลที่มีในระบบการดูแลสุขภาพด้วยการดื่มน้ำมะพร้าวครับ ซึ่งถ้าหากคุณเป็นอีกคนหนึ่งที่มีความเหมาะสมกับการดื่มน้ำมะพร้าว ก็ขอแนะนำให้ดื่มเป็นประจำนะครับสำหรับวิดีโอคลิปนี้ถ้าหากคุณคิดว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราเสียสละคนละ1ไลค์ให้กับเราหน่อยนะครับ ขอบพระคุณมากครับสำหรับวิดีโอคลิปนี้ แล้วพบเจอกันใหม่ สวัสดีครับ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ครับ ถ้าหากคุณมีข้อมูลที่ต้องการที่จะเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อได้นะครับ ในช่องทางลิงก์ด้านล่างครับ